ว่าหำเล่า
ฮักเนี่ย
อ่าว่าสิมาเจ้าหกล้านแตกว่าว่า
เอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้ฮักคือเก่า อามาแห่น้ำกันเด้อค่ะเด้อจังไรวานป่วยท่าน
อ่าในผลงานครับฮักคือเก่าตัวนี้ครับ ฮักจนตายว่าท่านว่าฮักคือเก่าเอาไม่ป้าป๋าเอาถึงมันจะกดเนี่ย
กลับมาอีกครั้ง บนเส้นทางขอให้ได้เจอ ไอ้ฟ้อนเสมอ
อ่าให้ป้าป๋าเขาถึงมันจะกดเนี่ย
เพื่ออยากเจอความเก่าความหลัง
อ่า
หญิงอยู่ในดวงใจ
ว่าเป็นจังใดอยากมาทวนความหลัง ถึงอดีตเคยพัง อ้ายนี่หวังอยากมาพบเธอ
น้องเคยเศร้า โศกเพราะลูกคิดถึงบักอาย ตอนนี้มันสายเก็บไว้เพราะตามสังขาร เนื้อเคยเต็งตึง บัดนี้ก็แก่หย่อนยาน ไอ้ยังต้องการวันนั้นไอ้เคยทิ้งไป
กลับมาวันนี้ คนดีอ้ายยังเป็นห่วง
พอไปตาม
ดวง หามันผู้สาว
จนแก่ชรา
ตาคนผมเป็นสีขาวอ้ายแต่ยังฮักเจ้า ถึงที่เท่า
จังได้พอกัน เหมือนเป็นความฝัน พอกันจนว่าค่อยเฒ่า ความหักค่อยกับเจ้า จนว่าเฒ่าจังมาพอกัน พอกันอีกเทื่อจนว่าสังขารค่อยแก่หย่อนยาน เปรียบคือร่างสังขารใจนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ฮักกันจนเฒ่า ถึงว่าเจ้าที่เฒ่าซ้ำได้ อ้ายนี้เต็มใจ เต็มใจอยากมาดูแล
คันเจ้าบ่สน อายคนว่าเขา
เฒ่าแก่ ขอให้มาดูแล ขอแค่แต่เรารักกัน
หักอำมาตะ ลีลาวดีบ่อาย รอเรวัดเดินสาย จนว่าตายมาเกิดชาติใหม่ บ่ได้ร่วมเรียนบ่ได้นอนเตียงคู่กันกับอาย นี่แหละคำบรรยายหักหลายบ่ได้เข้ากัน
อ้ายขอยืนยัน จะฮักมันเจ้าไปตลอด ถึงว่าได้นอนกอด
เมื่อวานไงเมื่อวานไง
เป็นน้ำ ที่เกิดจากใจ จะเป็นรักมั่นคง ถึงแก่ชราก็ลืมกันบ่ได้ นี่แหละ
เอกยัง
คือฮักสุดท้ายพระเลวตะรักลีลาวดี
จะกี่วันเดือนปีรักนี้ก็ยังรออาย
ไว้สังเก็บยำตัวแท้
ขอให้หูความหมาย มาเกิดอีกเทือ รักกันมั่นคงเมื่อนี้ตกลงสิบ่ถือบ่เบื่อ
เอาเสียเอง
มัน
เสียเอง
เอาเหลือกันเจ้าบอกเพื่อสิยอม
ฮักกันตอนเฒ่า เอาคำเว้าแต่เข้ามาเติม ตอนที่เฮาเคย ฮักกันตอนเป็นสาว จนว่าเขาว่าแก่
ยังได้พ้อกัน
ไปก็ฮักคือเก่า ถึงว่าสิเฒ่า บ่ลืมคำเว้าเฮาฮักกันเด้อ
เอาได้ยายจอยเต็มกระเป๋า
แม่จ้อยเต็มกระเป๋าแล้ว ยิ้มฟ้าแล้วกระเป๋าหน่อยเอาโลด อันนี้ก็ไม่ยอมแพ้คือกันสบาย
อาภาปาสัญญาใจอีกก่อน
อันนี้เป็นผลงานเพลงฮักจนเฒ่านะครับ
หักคือเก่าหักคือเก่า อาภาปาสัญญาใจ เอามาหนาบ้านนะ
เอาเก็บกระเป๋าไปกระเป๋ามันไป อาปาสัญญาใจ
เรามีได้พบกันฟ้า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้เวรเก่าๆไม่มีสิทธิ์หลีกหนีร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอกัน ว่า สวรรค์ให้เราเจอกันอย่างนั้น
เราจึงได้พอนา พาเธอมาพบกัน คนรักเราที่
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคะมนังนิธิตัง ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทัง
ฉลองมา
ปีใหม่พอดี
ฉลองมา
ปีใหม่พอดี
เท่าไหร่ไหมครูยอด สองหนึ่งหนึ่ง สองแปดสามนั่นว่า
รางวัลที่หนึ่ง
สองหนึ่ง หนึ่ง
สองหนึ่งหนึ่งสองแปดสาม
สอง แปด สามสาธุสาธุครับ
ยอดได้สองแสนหนึ่งหมื่น พันสองร้อยแปดสิบสามบาท
ครับ สาธุ สาธุ พอแล้วนะครับ
ติสาคาลัง เอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปะกัปปติ อิชิตังปชิตังตุมหังคิปะเมวะสมิชตุสาเปปุเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ขายุโก ภาวะ ภิวาทนาสิ ลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภา ลังอิมินาปุญญกรรมเมนะ อุปัชฌายะคุณุตตรา อาจาริโยปกาลาชามาตาปิตายาตกาเย ยามะมังสุริโยจันเทมาราชาพุณณวันตานาราปิจาพระมมาราชอินทาจา ตุโลกา วตายาโมเมตามนุสาจามาชาตาเวริกาภิจา
สลากกินแบ่งรัฐบาลเอากาจัดเลยนะครับเด้อครับ ครับสองหนึ่งหนึ่งสองแปดสามครับสองหนึ่งหนึ่งสองแปดสามครับทั้งช่องทั้งทีมงานครับก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี สายบุญทุกๆท่าน ครับ ออกไปนะไอไอแตงโมก่อนเที่ยง
ออกแทบสีทุกอันเรายิ้ม
ทุกรายการเลย
ไม่ออกออกแล้วค่ะ ออกออกแทบสีที่ปูเขาบอกมาเนาะสิบเจ็ดสิบเก้านี่ค่ะ
โอ้ที่ โอ้สิบเจ็ดสิบเก้าก็ออกแล้ว
ค่ะ
ครับที่ปูให้แม่คู่ครับอ่าใส่สุดงามครับมาเต้น ครับอ่าสิบเจ็ดกับสิบเก้า
ค่ะมันก็หลายรายการเนาะค่ะก็มาเนาะค่ะค่ะก่อนเที่ยงมาแล้วค่ะ
ครับก่อนเที่ยงครับผมอ่า
ก่อนเที่ยงเข้าค่ะ
ครับเดี๋ยวแต่ตอนแรกได้ป่ะนี่
ตอนแรกค่ะ
ครับปูยังเสยแม่คู่อีกที่สองแสน
ค่ะค่ะ
ครับ อ้าวช่วงบ่ายสามกว่าๆสั่นปูว่า
ค่ะ
อ่าแม่คู่เพิ่นมักช่วงบ่ายสามกว่าๆได้แตงโม
ค่ะ
ครับช่วงสองไอ้หมู่บ้านก็แสนกว่าแตกได้แสนสามมาสั่นว่า
ค่ะ
ครับมื้อนี้ปูใส่สองแสนมาสั่นว่า
ค่ะ
ครับก็รอติดตามนะครับเด้อสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ว่าแต่ว่ายอดผ้าป่ามื้อนี้ก็คือสองหนึ่งหนึ่งสองแปดสาม
ค่ะ
ครับสองหนึ่งหนึ่งสองแปดสาม ครับผมอ่าไก่ขอสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆแตงโมยังเพิ่มเติมป่ะครับ
บ่ละค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนทุกท่านเนาะค่ะ ที่เขามารับชมรับฟังแล้วก็ให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่โชคแต่หมานทุกผู้ทุกคนค่ะยิ้ม
ครับทางช่องกราบขอสวัสดีครับครับมื้ออื่นอย่าลืมติดตามยอดผ้าป่าวัดพระแท่น
ค่ะ
หรือว่าวัดหลวงปู่พิบูล
ค่ะ ค่ะ เอฟ ซี ท่านใดอยู่ใกล้เนาะค่ะไปลอกค่ะ
ครับ ครับอำเภอบ้านแดง
ไปรอได้ค่ะ
ครับสิมีลงท่านพร้อมนี่แตงโม
ค่ะลงท่านมีมีบาหลายอย่างค่ะ
มีไข่ไข่หนึ่งขั้นรถ
ค่ะ
ครับเต็มขั้นรถได้ด้วยครับแล้วก็
ค่ะ
ของปู่ตาไม่ต้องยานครับปะทูอีกหนึ่งขั้นรถ
ค่ะ
ครับอีกมากมายนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับอยู่วัดพระแท่นเลยครับเด้อ เอฟ ซีท่านใดที่ไปเอาอ่าของแจกหรือว่าลงท่านก็ว่าได้ครับอยู่วัดบ้านแดง
ค่ะ
วัดพระแท่นหลวงปู่พิบูลครับผม
<laughs> ค่ะก็อีกอันหนึ่งบางบางคนก็เอิ้นวัดบ้านแดงละค่ะ
ครับผม
เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะค่ะให้โชคๆทุกผู้ทุกคนค่ะ
ครับสุขๆมันๆลำๆไปด้วยกันทุกผู้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ท่านช่องกราบขอสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ยุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏ